ล่นไหมครับกันต่อ เริ่มเลยนะครับ จากที่เราไม่ได้เล่นไหมครับนาน กลับมาเล่นสักหน่อยก็แล้วกันนะ นะ พอดีที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเพราะว่า เอ่อ พอดีที่แคทเกมมันบั๊กนะครับ เนี่ย โอเค นะ โอเค ลงกันนอนแป๊บ ผมจะเอา add-on มูแทนอันใหม่ของผมนะครับ เพราะมันลงช้าเดี๋ยวผมตัดเลยดีกว่า โอเคนะครับ กลับมาต่อกันเลยครับ เมื่อเราทำ อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปรีวิวกันเลยนะครับ บางอันมันอาจจะบั๊กแต่ผมก็ไม่สนใจ แป๊บ นะครับ ได้ไหมครับผมอาจจะน้อยเกินไป ผมขอปรับอะไรสักอย่างแบบ ทับทับ E F F F นะครับ อุ้ยแอดสองตัวไม่ได้ โอเค เอาละครับตัวนี้ก็คือตัวแรกนั่นเองนะครับ เท่ไหม ว้ายตีโดนด้วย โอ้ให้มาซะเยอะเชียว แต่ว่าผมจะไม่เอาหมดนี่นะผมจะเอาแค่ไม่กี่ขวดนะครับ คัด โอเคนะครับวันที่เตรียมไข่เรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มกันเลย คุยไหม เสียงโคตรดัง อู้หวาน อืม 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 ใครอยากได้ add-on มูเทนนี่ก็ไปหาโหลดเอานะผมขี้เกียจทิ้งลิงก์ผมทิ้งไม่เป็น นี่นะลาเวเจอร์ โอ้ เท่จัง ผมหา hitbox ตัวเองเจอผมอาจจะตี ภายในนัด เดียวเลยก็ได้นะ โอเค มันมีประโยชน์ไหมล่ะเนี่ยอู้ อู้ creeper ว่ายิงเฮียเลยเนี่ย ว้าย อันนี้เอาขึ้นหัวได้ปะ ไม่ใช่คุยอย่างสิขึ้นหัวได้เปล่า โอเคนะ แป๊บ โอเคนะเราได้เอาของทุกอย่างออกมาแล้วนะ เอาตัวทดลอง โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นฟ้าผ่าอันนี้ก็ อืมอืมทุบทุบทุบ นี่ก็ ยิงบล็อกขึ้นมาโอเค ผมก็จะรีวิวแค่นี้แหละไม่มีหาอะไรมาก ไปผมจะทำ อี บี สองนะครับ